สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวเรือ <laughs> พบกับเด็กสร้างเรืออีกครั้งนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี Performance ผมนำภาพบรรยากาศ เอาเรือเปกัสซัสลงน้ำที่อ่าวประจวบโดยใช้ หนึ่ง หัวลาก หนึ่ง เทรลเลอร์ และหวังว่าจะเป็น หนึ่ง รถกระบะ แต่สุดท้ายต้องใช้ สอง รถกระบะนะครับ ก่อนอื่นเลยพวกเราก็ทำตามสูตรเลยนะครับ ถอยลงไปที่แหลมหน้าอ่าวประจวบ แต่วันนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ เราจึงใช้วิธีการที่ให้รถเทรลเลอร์ยังรัด belt อยู่นะครับ ถอยลงไปที่หน้าหาด แล้วเมื่อถอยเสร็จ เทรลเลอร์จะคาอยู่บนปูน เพื่อให้น้องๆทีมงานซีแมนปลด belt ก่อน ไม่งั้นถ้าลงแล้วยังไม่ได้ปลด belt เรือจะสไลด์ลงจากเทรลเลอร์
แบงค์ยืนหน้าเรือไว้สองคน
ก็ต้องจ้างเครนมาลำบากลำบนแน่นอนครับ
ยืนหัวเรือไว้สองคน
ตอนนี้ เมื่อปลด belt เราก็จะตั้งหลักรถหัวลาก เตรียมตัวที่จะดันเทรลเลอร์พร้อมเรือที่อยู่ข้างบนลงไปในน้ำ แต่ผมคิดว่าน่าจะลงไปไม่สุดเพราะว่าติดโคลนก่อนนะครับ
ไม่ไม่ไม่
วันนี้ หัวลาก
ยืนหัวเรือไว้สองคน
จะเป็น น้องรามขับนะครับ ทีมงานของเราเตรียมตัว ผมสั่งให้ลูกน้องทุกคนนะครับ
สองคน หัวเรือ
standby โดยที่หัวเรือจะต้องมีน้องสองคนคอยยันไว้ก่อน
ไปค่อยๆ
เผื่อจังหวะมันลงน้ำได้ แล้วเรือเนี่ยถูกคลื่นดันเข้ามาทำให้เรือ
ไปเลย
ไหลเข้ามาชนรถหัวลากนะครับ
ลงเลย
ตอนนี้น้องรามถอยไปเต็มสูบเลยครับ one two three ว้าได้แค่นั้นแหละครับ เพราะว่ากลัวรถหัวลากหรือรถพ่วงของน้องรามนั้นจมน้ำทะเลนะครับ โดยที่มันจะมีผลต่อพวกระบบปั๊มเบรกระบบเบรกระบบดิสของน้องรามเขาก็ไม่เป็นไรครับ เราลงได้เท่านี้ เราก็ถอดไว้เท่านี้แหละครับ
โต้ หัวแบงค์
แผนของผมก็คือเราจะให้รถหัวลากตัดหางหรือว่าถอดสลักออกจากเทรลเลอร์ที่มีเรือ แล้วรอน้ำขึ้นค่อยเอาเรือออกนะครับ แต่ตอนนี้เราจะต้องใช้สูตรเดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย ใช้รถโฟร์วีลสุดรักของผม มาดึงรถหัวลากของน้องรามขึ้น แต่แล้วสิ่งที่ผมคิดไว้ ก็เกิดขึ้นอีกตามเคย เมื่อน้ำขึ้นล้อหลังของหัวลากนั้นจะฟรีทรายนะครับ จริงๆหัวลากไม่ได้จมนะครับ เพราะทรายเมื่อมีน้ำเนี่ยจะทำให้ทรายเกิดการลื่น ไม่มีการอัดตัวควบแน่น ดึงไม่ขึ้นครับ ถึงจะใช้วิธีหัวลากเดินเกียร์หนึ่งเบาๆก็ตาม ก็ยังดึงไม่ขึ้น ผมคิดว่ารถกระบะรีโวตอนเดียวของผมนั้นเบาเกินไป ผมจึงให้น้องๆ รวมถึงผู้ชมที่มานั่งดูการเอาเรือขึ้น ขึ้นไปนั่งบนหลังรถกระบะครับ เพื่อให้ได้น้ำหนัก เสื้อส้มนั่นคือฝรั่งนะครับ ที่มายืนดูการเอาเรือลงน้ำของเรา ผมก็เกณฑ์ทั้งฝรั่งเกณฑ์ทั้งคนไทยมานั่งอยู่บนหลังรถกระบะเลยครับ เพื่อให้กระบะมีน้ำหนัก แต่ว่าจนแล้วจนรอดด้วยฝนตกด้วย ปูนมันลื่นทำให้ไม่มีแรงยึดเกาะของล้อในการดึงหัวลากขึ้นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้รถโฟร์วีลอีกคันหนึ่งสี่ประตูมาดึงขึ้นครับ เรียบร้อยครับ รถหัวลากขยับขึ้นจากทราย ก็ต้องใช้ถึงรถกระบะสองคัน เพื่อดึงหัวลากขึ้นนี่แหละครับ นี่แหละครับความสนุกของการเป็นคนประจวบ การเอาเรือลงน้ำที่แหลมจังหวัดประจวบนะครับ อ๋อเรือลงน้ำเรียบร้อยนะครับ หลังจากเทรลเลอร์ติดนะฮะก็เอารถกระบะสองคันดึง ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย แล้วก็ เรืออยู่บนเทรลเลอร์ นะครับ รอน้ำขึ้นคืนนี้สองทุ่ม เดี๋ยวเอาเรือออกสองทุ่มพรุ่งนี้ไปทดลองกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็เป็นมงเป็นแมวไปแล้วเนี่ย เพราะว่ากลัวป่วยมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าไปทดลองเรือเดี๋ยวไปกาซัดของเรากันดีกว่านะครับ